สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม พระพรแห่งการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว บทเพลงใช้แห่ขึ้นของดาวิด ดูเถิดเป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด ที่พี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว เหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะ ไหลลงมาบนหนวดเครา บนหนวดเคราของอาโรน ไหลลงมาบนคอเสื้อของท่าน เหมือนน้ำค้างของภูเขาเฮอร์โมน ซึ่งตกลงบนเทือกเขาซีโยน เพราะว่าพระยาเวห์ทรงบัญชาพระพรที่นั่น คือชีวิตยืนยาวเป็นนิจ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ สรรเสริญพระเจ้าในยามค่ำคืน บทเพลงใช้แห่ขึ้น มาเถิด มาถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ ผู้รับใช้ทั้งสิ้นของพระยาเวห์เอ๋ย ผู้ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ในยามค่ำคืน จงชูมือขึ้นตรงต่อสถานนมัสการ และถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ ขอพระยาเวห์ทรงอวยพรท่านจากซีโยน คือพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า คำสรรเสริญพระคุณและพระกำลังของพระเจ้า สรรเสริญพระยาเวห์ จงสรรเสริญพระนามของพระยาเวห์ บรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์เอ๋ย จงสรรเสริญเถิด บรรดาผู้ที่ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ ในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้าของเรา จงสรรเสริญพระยาเวห์ เพราะพระยาเวห์ประเสริฐ จงร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงพระเมตตา เพราะพระยาเวห์ทรงเลือกยาโคบไว้สำหรับพระองค์เอง ทรงเลือกอิสราเอลไว้เป็นสิ่งล้ำค่าของพระองค์ เพราะข้าพเจ้าเองทราบว่า พระยาเวห์ทรงยิ่งใหญ่ และองค์เจ้านายของเราทรงยิ่งใหญ่กว่าพระทั้งสิ้น พระยาเวห์พอพระทัยสิ่งใด พระองค์ก็ทรงทำสิ่งนั้น ในฟ้าสวรรค์และบนแผ่นดินโลก ในทะเลและที่น้ำลึกทั้งสิ้น พระองค์ทรงทำให้เมฆลอยขึ้นมาจากที่สุดปลายแผ่นดินโลก ทรงทำฟ้าแลบให้แก่ฝน และทรงนำลมออกมาจากพระคลังของพระองค์ พระองค์ทรงสังหารลูกหัวปีของอียิปต์ ทั้งของคนและของสัตว์ อียิปต์เอ๋ย พระองค์ทรงส่งหมายสำคัญ และการอัศจรรย์ต่างๆมาท่ามกลางเจ้า ให้ต่อสู้กับฟาโรห์และข้าราชการทั้งสิ้นของท่าน พระองค์ทรงสังหารบรรดาประชาชาติเป็นอันมาก และทรงประหารบรรดากษัตริย์ผู้มีอำนาจ คือสิโหน พระราชาของคนอโมไรต์ และโอกพระราชาแห่งบาชาน อีกทั้งราชอาณาจักรทั้งสิ้นแห่งคานาอัน แล้วประทานแผ่นดินของเขาทั้งหลายให้เป็นมรดก เป็นมรดกแก่อิสราเอลประชากรของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระนามของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ ข้าแต่พระยาเวห์พระเกียรติคุณของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ เพราะพระยาเวห์จะประทานความเป็นธรรมแก่ประชากรของพระองค์ และทรงพระกรุณาแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ รูปเคารพของบรรดาประชาชาติเป็นเงินและทองคำเป็นผลงานของมือมนุษย์ รูปเหล่านั้นมีปากแต่พูดไม่ได้มีตาแต่ดูไม่ได้ มีหูแต่ฟังไม่ได้ ทั้งไม่มีลมหายใจในปากของรูปเหล่านั้น ผู้ที่ทำรูปเหล่านั้นจะเป็นเหมือนรูปเหล่านั้น ทุกคนที่วางใจในรูปเหล่านั้นก็เช่นกัน วงวานอิสราเอลเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์วงวานอาโรนเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ วงวานเลวีเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ ท่านผู้ยำเกรงพระยาเวห์เอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ สาธุการแด่พระยาเวห์จากซิโยนพระองค์ผู้ทรงพำนักอยู่ในเยรูซาเล็มสรรเสริญพระยาเวห์ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบหก พระราชกิจของพระองค์ในการทรงสร้างและในประวัติศาสตร์ จงขอบพระคุณพระยาเวห์เพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจจงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงอยู่เหนือพระทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจจงขอบพระคุณองค์เจ้านายผู้ทรงอยู่เหนือเจ้านายทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ ผู้ทรงทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ทั้งหลายแต่ผู้เดียวเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ด้วยความเข้าใจ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงกางแผ่นดินโลกออกเหนือน้ำทั้งหลายเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสร้างบรรดาดวงสว่างขนาดใหญ่เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสร้างดวงอาทิตย์ให้ครองกลางวันเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสร้างดวงจันทร์และดวงดาวทั้งหลายให้ครองกลางคืน เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสังหารบรรดาลูกหัวปีของอียิปต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และทรงนำอิสราเอลออกมาจากท่ามกลางคนอียิปต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ด้วยพระหัตถ์เข้มแข็งและพระกรที่เหยียดออกเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ ผู้ทรงแยกทะเลแดงออกจากกัน เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และทรงให้อิสราเอลผ่านไปท่ามกลางทะเลนั้น เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ แต่ทรงคว่ำฟาโรห์และกองทัพของท่านในทะเลแดง เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ ผู้ทรงนำประชากรของพระองค์ไปในถิ่นทุรกันดาร เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ ผู้ทรงสังหารพระมหาราชาทั้งหลาย เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และทรงประหารบรรดาพระราชาผู้เกรียงไกร เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ มีสิโหน พระราชาของคนอโมไรต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และโอก พระราชาแห่งบาชาน เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ แล้วพระองค์ประทานแผ่นดินของพวกเขาให้เป็นมรดก เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้เป็นมรดกแก่อิสราเอล ผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระองค์ทรงระลึกถึงเรา ผู้อยู่ในฐานะต่ำต้อย เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และทรงช่วยเราให้รอดพ้นจากคู่อริ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พระองค์ประทานอาหารแก่สิ่งมีชีวิตทั้งปวง เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ